بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่เคารพรักและศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เป็นที่แน่นอนครับสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาต่างก็ปรารถนาที่อยากจะได้สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้มีความผูกพันมีความรักและอยากจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ สิ่งที่จะบอกว่าในสวรรค์นั้นมีอะไรแน่นอนครับไม่มีใครที่จะมีความรักมีความผูกพันกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้เว้นแต่ว่าเขาจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งนั้นๆนะครับดังนั้นการตั้งรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเป็นเหมือนกับแรงขับเคลื่อนเป็นแรงบันดาลใจที่จะให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นต่างก็ปรารถนาที่จะทำคุณงามความดีแลกกับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับในวันนี้ครับอยากจะชวนพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมรายการในขณะนี้ได้มา พูดคุยกันนะครับถึงประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวในสวนสวรรค์ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าคนที่เขามีคุณธรรมจริยธรรมนะครับก็จะมีความรักในครอบครัวมีความรักในพ่อในแม่ความรักต่อสามีภรรยาลูกๆของเขาพี่น้องของเขาก็จะมีความรักมีความผูกพันก็จะมีการตั้งคำถามกันเช่นเดียวกันครับว่าแน่นอนสวนสวรรค์ เราคงจะได้ศึกษาเรียนรู้กันมาบ้างนะครับว่าการจะเข้าสวนสวรรค์นั้นเนี่ยมันก็ต้องแลกด้วยกับภารกิจอันมากมายและแลกด้วยกับความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้กับใครก็ตามที่พระองค์นั้นทรงประสงค์นะครับดังนั้นครับเรื่องราวของครอบครัวครับหลายๆคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าหากว่าคุณพ่อปฏิบัติคุณงามความดีนะแต่ลูกเองเนี่ยก็เป็นคนมีอีมานแหละแต่ความดีเนี่ยไม่เท่าพ่ออ่านกุรอานก็ไม่เยอะเหมือนพ่อจะละหมาดจะทำความดีงามต่างๆก็อาจจะมีความแตกต่างกันแล้วอย่างนี้เนี่ยเขาจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอายะห์กุรอานนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในสำนวนอายะห์เนี่ยสำหรับคนที่ได้รับบัญชีด้วยมือขวา ฟะอัมมามันอูตียกิตาบะฮูบิยามีนีคนที่ได้รับคัมภีร์ด้วยกับมือขวาเป็นไงครับฟะซาฟะยุฮาซะบุฮิซาบัยยะซีรอวะยังกอลิบุอิลาอะฮลิฮิมัสรูรอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันนะครับใครที่รับบัญชีด้วยมือขวาเนี่ยการคิดบัญชีของเขาจริงๆแล้วมีรายละเอียดนะครับการคิดบัญชีในที่นี้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ยนะเขาจะไม่ได้ถูกคิดบัญชีด้วยซ้ำอ้าวแล้วแปลว่าอะไรครับแปลว่าแค่เอาความดีมานำเสนอแค่นั้นแหละว่าในดุนยาเขาได้ทำอะไรไปบ้างอาจจะมีความบกพร่องมีความผิดพลาดบ้างเนี่ยแต่ความดีเขามากกว่าเนี่ยแปลว่าเขาจะไม่ต้องถูกลงโทษนะครับว่ายังกอลิบุอีลาอะฮลิฮิมัสรูรอและเขาก็จะได้กลับไปหาครอบครัวอย่างมีความสุขเป็นยังไงพี่น้อง อายะนี้มายืนยันประการหนึ่งว่าจะได้กลับไปหาครอบครัวอย่างมีความสุขแปลว่าบนสวนสวรรค์เนี่ยชาวสวรรค์เขาจะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะครับอันนี้ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งในอายะกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับในซูเราะห์ตูรนะครับอายะที่21เนี่ยพระองค์ได้บอกว่าวัลลซีนะอามานู บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะวัตตะบะอะตุฮุมซุรริยะตุฮุมบิอีมาน บรรดาลูกหลานครอบครัวของเขาเนี่ยได้ติดตามอีมานหรือความศรัทธาของเขาไปด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าครอบครัวนี้ต้องปลูกฝังกันนะ ต้องแสดงความรักต่อกันนะมีการกำชับกันในเรื่องคุณงามความดีห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วเนี่ยก็เลยเป็นผลทำให้ลูกหลานครอบครัวเนี่ยติดตามอีหม่านไปด้วยกันและกันขอดุอาให้เราได้เป็นเช่นนั้นพี่น้องครับติดตามอีหม่านไปด้วยกันและกันผลที่ตามมาคืออะไรครับอัลฮักนาบิฮิมซุรริยะตะฮุมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาอีกเช่นเดียวกันเนี่ยว่าพระองค์นั้นจะให้ครอบครัวได้ติดตามกันไปด้วย วะมาอะลัตนามินอามัลิฮิมมินชัยโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันนะครับว่าพระองค์นั้นจะไม่ทำให้การงานใดๆเนี่ยบกพร่องไปเลย จะไม่ทำให้การงานใดๆบกพร่องไปเลยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาเนี่ยจะได้อยู่ในระดับชั้นเดียวกันนะครับตามคำอธิบายที่อุลามะได้มีการพูดถึงแปลว่าอะไรแปลว่าลูกอาจจะมีอีมานน้อยกว่าพ่อหรือพ่ออาจจะมีอีมานน้อยกว่าลูกแม่อาจจะมีอีมานน้อยกว่าหรือลูกต่างๆนานาเหล่านี้หากว่าคนหนึ่งคนใดได้อยู่ในระดับที่มันสูงนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สัญญาเพราะวันไปถึงวันนั้นแล้วเนี่ยนะครับบรรดาชาวสวรรค์จะต่างถามอัลลอฮ์กันเนี่ยว่าลูกหลานฉันอยู่ไหนครอบครัวฉันอยู่ไหนนะสามีภรรยาฉันอยู่ไหนเขาจะถามกับอัลลอฮ์แล้วก็จะบอกว่าที่อัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้เนี่ยว่าพระองค์นั้นบอกเอาไว้ว่าวัตตะบะอัตฮุมซุริยะตุฮุมถ้าหากว่ามีการติดตามครอบครัวได้ติดตามอีมานของคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นมุมตรงกันข้ามก็ตามเนี่ยอัลฮักนาบิฮิมซุริยะตะฮุมอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะให้ติดตามไปด้วยกันเนี่ย หมายความว่านี่คือสัญญามั่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะไม่มีการเกิดข้อบกพร่องใดๆแปลว่าผลบุญของคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงจะมาแบ่งให้กับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเนี่ยแปลว่าเขาจะต้องลดระดับลงมาไม่ใช่แต่อัลลอฮ์จะทรงเมตตาและจะให้เขาได้ไปอยู่ด้วยกันดังนั้นพี่น้องครับในมิติของครอบครัวเนี่ยอายะกุรอานได้ยืนยันเอาไว้แล้วแต่มีเงื่อนไขตามที่อายะกุรอานได้บอกเอาไว้คือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในครอบครัวกันบ้างหรือเปล่า เราเองเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้ไปถึงในโลกหน้านะพี่น้องที่รับชมรายการอยู่เนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยเรายังไม่ได้ก้าวไปสู่โลกหน้าเนี่ยมันก็เลยเป็นโจทย์ที่เราจะต้องตีให้แตกแล้วก็ทำให้ถูกต้องที่สุดคือการยึดมั่นในหลักการตามที่อัลลอฮ์บอกว่ากูอัมฟุซะกุมปกป้องตัวของพวกเจ้าเองก่อน วะอะฮลีกุมนารอและครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากนรกในยะของอายะนี้เนี่ยมันก็หมายรวมถึงจงปกป้องให้ไปสู่สวรรค์นะไม่ได้ปกป้องให้พ้นจากนรกแล้วก็ไม่มีที่ไปไม่ใช่นะครับแต่จงแข่งขันกันและให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะได้มุ่งไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นครับ อายะกุรอานหลายๆอายะที่ได้มีการยืนยันในเรื่องของการกลับไปหาครอบครัวในสภาพที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันครับอายะกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในซูเราะห์อัรเราะดูเช่นเดียวกันเนี่ยว่าอูลาอิกะละฮุมอุกบัดดารบรรดาชาวสวรรค์นั้นเขาจะมีบั้นปลายที่พำนักอันสวยงามอันสถาพรญันนาตุอาดานียะดคุลูนะฮะวะมันซอละฮะมินอาบาอิฮิมสวนสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขานั้นได้เข้าไปสู่สวนสวรรค์นั้นเนี่ยวะมันซอละฮะมินอาบาอิฮิมไม่ใช่ตัวพวกเขาอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ตัวบรรดาชาวสวรรค์อย่างเดียวนะแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับมินอาบาอิฮิม แปลว่าบรรพบุรุษของพวกเขาด้วยเอ้านี่ประเด็นนี้แสดงว่ามันไม่ได้อาจจะนะพี่น้องไม่ได้อยู่แค่ระดับของคุณพ่อคุณแม่อย่างนั้นหรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมอาจจะไม่ได้มีลงลึกในรายละเอียดในอายะอัลกุรอานแต่เป็นการยืนยันว่าพ่อแม่ก็จะได้เข้าไปสู่สวนสวรรค์กับลูกด้วยวะอัซวาจิฮิม คู่ครองด้วยใครมีสามีใครมีภรรยาเราได้เป็นสามีเป็นคู่ชีวิตครองคู่กันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนอีหม่านบนความศรัทธาที่ถูกต้องบนการอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนี่คือสัญญามั่นพี่น้องครับนี่คือสัญญามั่นว่าเขานั้นจะได้อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกสามีภรรยานะครับวะซุริยาติฮิมและก็บรรดาลูกหลานของพวกเขาเช่นเดียวกันแสดงว่าสามมิติเลยนะมิติที่อยู่เบื้องบนคืออะไรครับคือพ่อแม่มิติที่อยู่เบื้องล่างคือลูกหลานและมิติที่อยู่กับตัวของเราเองเนี่ยมินอันฟุซิกุมเนี่ยตามที่อายะได้ยืนยันในลักษณะของการเป็นคู่ครองอย่างนี้นะครับก็แปลว่าสามีภรรยาพ่อแม่ลูกเนี่ยต่างก็จะถามหากันในวันกิยามะห์ดังนั้นพี่น้องครับส่งลูกไปเรียนศาสนาไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องหวังว่าอย่างนั้นนะส่งเฉพาะกายเนี่ยไปอยู่กับศาสนาแต่ใจไม่ได้อยู่กับศาสนาอันนี้ก็ไม่เอานะครับให้ครอบครัวของเราเนี่ยนะครับได้อยู่บรรยากาศที่มีศาสนามีการปลูกฝังกันมีการเรียนรู้กันในเรื่องราวของศาสนาเป็นประจำก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าไอ้สิ่งที่เราได้ทุ่มเทไปทั้งหมดเนี่ยนะทุ่มเทไปในมิติของการส่งลูกเรียนศาสนาเนี่ยแม้จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยมากกว่าการติวเตอร์ในความเชื่ออื่นๆในหลักการความรู้ต่างๆวิทยาการต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องยอม ยอมในการที่จะต้องลงทุนเนี่ยเพราะว่ามันคือติลกะอุกบัดดาร์มันคือสถานที่พำนักในบั้นปลายที่สวยงามที่สุดแล้วนะครับไม่มีอะไรมาการันตีกับเรานะครับว่าเราจะมีความสุขกับครอบครัวของเราเนี่ยอย่างถาวรยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเราได้ยืนยันเอาไว้ในเรื่องนี้ดังนั้นพี่น้องครับจงตระหนักเลยครับการสร้างฮาลากอฮ์ในครอบครัวการสร้างมาตรฐานในการอ่านอัลกุรอานเป็นประจำกันในครอบครัวหรือการรักษาญามาอะห์กันเป็นครอบครัวเนี่ยไม่มีการขาดทุนนะครับจะมีแต่ได้กำไรเพราะนั่นคือสิ่งที่ได้รับการการันตีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้นั่นเองครับตามนี้พี่น้องครับอย่างนั้นก็อย่าลืมในการที่จะสร้างความผูกพันกับครอบครัวของเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอะกูลุกอลีฮาซาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์